สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ uptoboom Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม ROV อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาทำอะไรก็ จะมาไขข้อข้องใจครับในเรื่องParticle Particle คืออะไร Particle ไว้ทำอะไร สำหรับคนที่ไม่รู้จัก Particle เดี๋ยวผมพาไปดูก่อนนะครับว่ามันอยู่ตรงไหน เข้าที่การตั้งค่าครับ แล้วก็ทั่วไปเลย แล้วก็จะอยู่ใน นี่ particle ที่ผมเลื่อนอยู่นี่นะ ตรงนี้ particle ถ้าแปลจากภาษาอังกฤษนะครับผม มันจะแปลว่าอนุภาคหรือว่าพวกอนูประมาณนี้ สิ่งเล็กๆน้อยๆประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าอยู่ใน ROV เนี่ย ผมให้เป็นพวกเอฟเฟกต์แล้วกันนะ เอฟเฟกต์การใช้ skill หรือว่าเอฟเฟกต์เงา เอฟเฟกต์หญ้าต่างๆนะครับผม ว่า มันมี 3 ระดับนะครับ ระดับลบ ระดับกลาง แล้วก็ระดับสูงนะครับ สามระดับนี้ มีความแตกต่างกันยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะพาไปเปรียบเทียบด้วยกันเลยนะครับผม เดี๋ยวไป ดูกันข้างในตัวเกมเลย ครับผมก็ตัดกันมาอยู่ในตัวเกมเลยแล้วกันในส่วนแรกก็อยู่กันใน particle ระดับต่ำสุดนะครับผม แล้วเดี๋ยวผมจะไปทดสอบ skill ให้ดูว่ามันจะ อลังการงานสร้างหรือเปล่า ไปดูดิ เป็นไง skill เดี๋ยวเริ่มที่ skill 1นะครับ skill 1ก็เป็น skill ทุบพื้น ทุบพื้นตามปกติแล้วมันจะมีหินขึ้นมา แต่ ในเมื่อเราปรับ particle ระดับต่ำสุดเนี่ยหินมันจะไม่ขึ้นมานะครับ มันก็จะเป็นการทุบ ธรรมดา ก็จะมีแค่ควันเฉยๆ ประมาณนี้ ส่วน skill ที่2ก็พุ่งชนอันนี้ก็ปกติครับ ไม่มีอะไร เพิ่มเติมหรือไม่มีอะไรน้อยลงนะครับ อันนี้ก็คือ ถ้าพุ่งปกติธรรมดา เดี๋ยวดู skill ulti ดิ skill ulti รู้สึกว่า จะแสดงผลเหมือนเดิมนะครับผม ไม่ได้ตัดหายไปเนาะ นี่เล่นป้อมจะพังแล้วเนี่ย แล้วเดี๋ยวไปต่อกันในส่วนที่2นะครับ particle ระดับกลางครับผม ครับก็กลับมาอยู่ในส่วนที่2นะครับผมในส่วนของparticle ระดับกลาง เดี๋ยวไปทดสอบเอฟเฟกต์กันก่อนว่า มันจะดีขึ้นกว่าเดิมไหม มาดูดิ skill 1ครับอันนี้มีหินขึ้นมาแล้ว นะครับ จากparticle ระดับต่ำก็จะเป็นการทุบพื้นธรรมดา แต่ระดับกลางนี้ มีหินขึ้นมาละ เราไปดู skill 2พุ่งก็อันนี้ก็ปกติครับ อย่างที่ผมบอกไปปกติ แล้วเดี๋ยวมาดู skill ที่3นะครับ ulti Ulti ก็ยังขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่แตกต่างจากระดับต่ำมากเท่าไหร่นะครับก็ สรุปเอฟเฟกต์ตัวละคร ต่ำกับกลางก็มีแค่ skill หนึ่งนะครับที่มันจะแสดงผลไม่เหมือนกัน ส่วน ระดับกลางกับระดับสูงเนี่ย เราจะทดสอบที่ ตัวฮีโร่เรา ไม่ได้ละ งั้นเดี๋ยวผมขอทดสอบกับคองดีกว่า เดี๋ยวรอดูคองทุบพื้นครับ อันนี้จะมีรอยแยกแล้วก็มีแสงขึ้นมานะครับผม นี่คือ particle ระดับกลางนะเดี๋ยวขอดูอีกทีที่คองทุบให้หน่อยเร็ว ทุบให้หน่อยเร็วทุบพื้นนี้ คองไม่ทุบเลยอ่ะ มาแล้ว เห็นไหมครับมันจะมีแค่รอยแตกกับแสงขึ้นมาเฉยแล้วเดี๋ยว particle ระดับสูง คอง จะแสดงผล skill ยังไงเดี๋ยว กลับมาดู กันต่อเลยครับผม ครับผมก็กลับ มาอยู่ในส่วนที่3นะครับผมซึ่งเป็นส่วนสุดท้ายละ สำหรับ particle ระดับสูงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกันก่อนเลยว่า Effect Hero เนี่ย มันจะเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างไหม skill หนึ่งก็เหมือนเดิมนะครับทุบพื้นก็ไม่แตกต่างจาก ระดับกลางมากเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปดูท่าพุ่ง ท่าพุ่งก็ มันจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นมานะครับในตอนพุ่ง ลองดูที่ด้านท้ายนะครับมันจะเหมือนจะมีฝุ่นมีควันขึ้นมาด้วยเนาะ ประมาณนี้ แล้วก็ ulti นะครับ ulti ก็ น่าจะคล้ายๆเดิมไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนมากเท่าไหร่ นะครับ เดี๋ยวเรารัวๆ skill เลยปั๊บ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 เป็นรถไถเลยเห็นไหม โอเคครับสำหรับ particle ของฮีโร่ก็ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์จากคองบ้างดิ เอฟเฟกต์จากคองใน particle ระดับกลางเนี่ย พอเวลาคองทุบปุ๊บมันจะมีรอยแตกแล้วก็แสงขึ้นมาใช่ไหมครับมันจะมี2อย่างนะแล้วเดี๋ยวไปดูอันนี้เห็นไหม เวลาปรับในระดับสูงปุ๊บมันจะมีรอยแตกแสงแล้วก็เงาขึ้นมาด้วยเห็นไหมครับผมมันจะมีความแตกต่างกันเนาะ ซึ่ง มันสวยกว่านะจริงๆนะ นะครับสำหรับข้อดีและข้อเสียของมันนะครับผมก็ เอาข้อดีก่อนละกันข้อดีที่ผมเห็นนะก็ รู้สึกว่ามันจะได้อรรถรสอะในการเล่นที่ครบถ้วนนะครับเวลา บวก เวลาออกันอย่างเงี้ยโอ้โห skill มาเต็มแน่นอน นะครับส่วนข้อเสียของมันก็ ก็ มันอาจจะทำให้การเล่นของเราเนี่ยมันจะแหลกบ้างนะครับ เวลาใช้ skill เยอะๆนะครับ เวลาอออะไรเงี้ยโหแต่ละคนใส่กันมาหมดแน่นอนครับ กระตุกแน่นอนถ้าโทรศัพท์ใครที่ แรมน้อยนะครับผม ก็ คลิปนี้ ไม่รู้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหรือเปล่านะครับ ก็ลอง ศึกษากันดูนะครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝาก กด Subscribe นะครับ หรือกด Like เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกัน ไว้สำหรับคลิปหน้าผมจะมาทำอะไรต่อก็ ไว้ติดตามกันใหม่ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ